เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับการรีวิวตัวละคร Hyde SP กันนะครับผม คือตัว Hyde เนี่ยเพิ่งเข้ามาพร้อมกับตู้ไอดาเทีย แล้วก็ตู้ของชิวกิ SP นะครับ ตัวนี้นี่ต้องบอกว่า ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมยังมีประโยชน์อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสกิลดูนะครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ในส่วนของสกิลนะครับผมขอเริ่มที่สกิล1ก่อนนะครับ คือมอบ buff Warcry แล้วก็ Charisma 1 turn ให้กับตัวที่เลือกเวลากดใช้นะครับสกิลก็จะเป็นประมาณนี้เป็นต้น แล้วก็ในส่วนของสกิล2มอบ buff Tank Up แล้วก็ Armor Shift นะครับนาน2 turn ให้กับทั้งทีมสกิลที่2นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสกิลที่2เนี่ย คือตัว Armor Shift แล้วก็ Tank Up เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานยากนิดนึงนะครับ Armor Shift เนี่ยจะทำการ heal ต่อเมื่อตัวละครนั้นมีเกราะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเรามี Tank Up เนี่ย Tank Up คือเวลาเราโดนตีเราจะมีเกราะ แสดงว่าเราโดนตีปุ๊บเราจะได้รับ heal เลยนะสิ ใช่ไหมคำตอบก็คือไม่นะครับ Tank Up เนี่ยโอเค เวลาโดนตีมันจะสร้างเกราะตอนนั้นเลยก็จริง แต่ว่า Armor Shift จะคิดหลังจากที่เรามีเกราะแล้วใน turn ถัดไปนะครับ หรือสมมุติว่าเราสตาร์ทมาเนี่ยเราไม่มีเกราะเลย แต่เรามีตัว Armor Shift อยู่ เราจะไม่ได้รับการ heal เพราะว่า Armor 0ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า turn นั้นเราได้รับ buff เอ้ยได้รับเกราะปุ๊บ สมมติว่าได้เกราะมา 100 จบ turn ยัง heal ไม่ขึ้นนะครับ แต่พอต้น turn ถัดมาต้น turn ที่ 2 เราถึงจะได้รับ heal จาก Armor Shift แต่ทีนี้ถ้ากรณีที่สมมุติว่าเราโดนตีเกราะหมดพอดีนะครับ ในสิ้น turn แรกจะกลายเป็นว่า Armor Shift ที่จะต้องขึ้นใน turn ที่ 2 เนี่ย มันจะไม่ heal เพราะเราไม่มีเกราะ นั่นเองนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะใช้ยากสำหรับตัว Armor Shift แล้วก็ Tank Up คือถ้าเกิดว่าจะหวังว่าจะเอามาเป็นแบบตัว heal หลักเลยเนี่ย โอ้ยากยากจริงๆ แล้วก็ตัว Armor Shift กับ Tank Up เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของเกราะด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราเวลน้อยเกราะน้อยเนี่ย ก็จะทำให้ เกราะมันเด้งได้น้อยเหมือนกัน แล้วมันก็ heal ขึ้นน้อยๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของสกิลที่ 3 นะครับ คือโจมตีแบบเจาะเกราะใส่ศัตรูทั้งหมด และก็มอบสถานะ Trample ให้กับศัตรูนาน 1 turn นะครับ สถานะ Trample ตัวนี้เนี่ย เวลาที่ศัตรูโดน damage จะโดน stun 1 turn เอ้ย จะโดน stun นาน 2 turn นะครับ เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของ Passive Skill กันนะครับ ก็คือเมื่อเริ่ม turn ถ้าไฮตายเนี่ยจะสร้างเอฟเฟกต์ลมป่าไม้แล้วก็ภูเขานะครับ โดยที่เอฟเฟกต์เนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกๆ2 turn และถ้าจบการต่อสู้หรือไฮฟื้นคืนชีพเนี่ยเอฟเฟกต์จะถูกลบออกนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีตามที่ผม ไฮไลท์ไว้เลย จากตัว passive จะเห็นว่าจะได้ใช้ต่อเมื่อไฮตายเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเลยจะต้องอยู่กับทีมที่สามารถสังหารเพื่อนได้ถึงจะสามารถใช้ passive ของไฮได้เร็ว ถ้าเกิดจะรอให้มีมอนมาตีด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวละครที่ตีด้านหลังเนี่ยค่อนข้างมี มันไม่ได้เจอบ่อยสักเท่าไหร่นักหรอก และอีกอย่างหนึ่งอ่ะตัวไฮเองไม่มี taunt ฉะนั้นจะให้มอนวิ่งมาตีข้างหลังเลยค่อนข้างยาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้ ตัว passive ของไฮจริงๆอ่ะควรที่จะเลือกตัวละครมาที่สามารถสังหารเพื่อนได้นะครับ ตัวละครที่จะแนะนำนะครับก็จะมีมิสะ SP นะครับเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวที่2เนี่ยนั่นก็คือ รูนนั่นเองนะครับ คือจะแนะนำตอนนี้มีแค่ 2 ตัวเท่านั้น เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ Passive ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง Passive นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู ตอนนี้จะขอ ทำการ Trigger Skill ของตัว มิสะก่อน เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตอนนี้หางมิสะบังอยู่อะไรวะเนี่ย คือตาของไฮนะครับจะมีสีฟ้าขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็นได้สถานะลมมาใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยผ่านไปอีก พอครบ2 turn นะครับ เห็นไหมตอนนี้ตาของไฮเนี่ยจะเปลี่ยนและมันจะวน passive นะครับไปเรื่อยๆ คือจะไม่สุ่มเหมือนร่าง SSR แล้วนะครับ ร่าง SSR นี่ก็คือจะสุ่มไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวจะเป็นสถานะนี้บ้าง เดี๋ยวเป็นสถานะนั้นบ้างนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น loop circle อย่างเดียวเลย และจาก skill ของไฮนะครับ ดูดีๆ แล้วมันจะไม่มีตัวเลขใดๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเลย นะครับ ก็คือไม่มีจำนวนปริมาณ heal ไม่มี damage นะครับ ฉะนั้นแล้วเลเวลของไฮนั้นไม่เกี่ยว นะครับ การบวกก็ไม่เกี่ยวด้วยเช่นเดียวกัน คือตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าอยากจะได้ passive ของไฮไฮควรมีเลเวลที่ต่ำมากๆนะครับ อาจจะโผล่มา buff ให้ทีมแป๊บหนึ่งแล้วก็ตายตามไปเลย อันนี้ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของตัว Advisor Skill กันนะครับ ก็คือสั่งใช้งาน skill 1 2 ครั้ง ถ้าตัวละครที่เลือกมี buff มากกว่าหรือเท่ากับ 3 จะใช้ skill เป็น 3 ครั้ง ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่า skill Advisor เนี่ยน่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์ ด้วยกันไม่ว่าจะกลายเป็นตัวละครที่จะต้องใช้ skill 1เพื่อ buff ทีม หรือใช้ skill 1เพื่อที่จะทำให้ stack ของตัวเองนั้น ครบจนสามารถที่จะเข้า combo ได้ยาวๆนะครับ มันจะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่น S tier SB นะครับผมตัว S tier เนี่ยจะต้องใช้ skill 1ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมี buff จำนวนมากๆ ซึ่ง Advisor ตัวอื่นนั้นก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นโจน MZ เป็นต้นก็สามารถช่วยได้ แต่ในกรณีที่ไม่มีเราก็สามารถใช้ Hyde SB เข้าไปแทนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเจโรม Hyde ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวอย่างตัวอื่นเนี่ยก็จะเช่น Elio SB อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้ใช้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะจาก Advisor ของ Hyde SB นะครับ คืออย่างเช่นถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ไม่มียามิ SB ไว้ให้ยืมนะครับ ไม่มีไว้ใช้เลยเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะเอา Hyde เนี่ย buff skill 1 off นะครับ เพื่อให้ตัว buff Enhance กับ Damage Reduction ขึ้น 3 stack ได้ไว แล้วก็เข้า combo ต่อกับยานโบก็ได้นะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายหลากหลายประโยชน์มากนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์ที่สุดนี่ก็คือเอาไปใช้กับตัวที่ทำ damage เฉยๆ แบบโป๊ะเดียวแล้วจบอะไรประมาณนี้นะอันนี้ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวปัง SP อย่างเงี้ยครับ skill หนึ่งคือมันวิ่งเข้าไปตีครั้งเดียวเฉยๆ ไม่มีอะไร ก็เลยมองว่ามันค่อนข้างใช้ได้เยอะจริงๆ ได้หลายตัวเลยสรุปนะครับสำหรับ Hyde SB ถามว่าจะต้องรีบซื้อไหม ก็ไม่ได้ต้องรีบขนาดอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างของตัว Hyde เนี่ยมันมีตัวแทนได้อยู่ อย่างเช่นโจน MZ อย่างนี้ก็แทนได้ แต่จริงๆต้องบอกว่า Hyde นะเอาไปแทนซะมากกว่า แต่ก็มันจะมีตัว skill ที่คล้ายๆกันอยู่นะครับ อย่างเช่น Angelia SB เป็นต้น อันนั้นก็สามารถที่จะสั่งให้ตัวหน้า Trigger skill 1 off ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามี debuff เนี่ย มันก็จะ trigger ทั้งหมด 2 ครั้ง ซึ่งมันก็จะมี condition แตกต่างจาก Hyde นิดนึง คือถ้ามองแล้วเนี่ย Hyde จะดีกว่าหน่อย ตรงที่ว่า Hyde สามารถเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ trigger ถึง 2 ครั้ง ถ้ามี buff ตาม condition เนี่ย ก็จะสามารถบังคับให้ใช้ skill ได้ถึง 3 รอบนะครับ มันก็ค่อนข้างดีกว่า ส่วนการที่เอาไปยืนเป็นตัวหลักนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ ทีมมันค่อนข้างที่จะเฉพาะนะครับ แต่ rune เนี่ยค่อนข้างหาง่ายอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเอา rune ไปเล่นเนี่ย ตัวกลางกับตัวหลังนะครับ ที่เป็น Hyde SB เนี่ยเลเวลต่ำๆไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้ทีมระเบิดตั้งแต่แรก แล้วก็ลุยยาวๆไปเลยเอา rune คือเหมือนกับว่าพยายามให้ใช้ off ที่ rune ตัวเดียวพอ แล้วผมก็ยังมองว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่สำหรับการเป็นตัวหลักใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ enhance ขึ้นมาก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นก็ได้ แต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งอย่างเช่นเหมือนกับตัว Sophie SB นะครับ ตอนแรกคือมาเสร็จปุ๊บเหมือนว่าจะใช้ได้ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี แต่พอ enhance เข้าปุ๊บเนี่ย โอ้โห ขายดีทันทีแน่นอนนะครับ ตัวมันน่าใช้ขึ้นเยอะเลย เอาล่ะสำหรับ Hyde นะครับ SB ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมถ้าอยากจะสนับสนุนอะไรผมเพิ่มเติมสามารถลิงก์ donate อยู่ที่ข้างล่างนะครับ สามารถ donate สนับสนุนผมได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ